ว้าว มะขามป้อมลูกใหญ่ขนาดนี้ ทำเมนูอะไรไปดูกันเลย วิตามินซีสูงมากเลยนะ เม็ดเล็กด้วยดูสิ เริ่มจากใส่กะทิ ตามด้วยดอก ตำ ตำไปคุยไป เขาบอกว่ามะขามป้อม โอ้ย มีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะ ทานมากๆเนี่ยก็ระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวหน้าจะใสเกินนะคะ แล้วก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ชะลอวัยชรา โอ้ ประโยชน์เยอะมาก ช่วยในการขับถ่าย การระบาย แก้ไอ ไปเปิดสรรพคุณแล้ว เสร็จแล้วเราก็ตำให้ละเอียดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่มะขามป้อมซอยลงไป โอ้ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว ป๊าบ ตำ โอ้โห นี่นะคะ เขาเรียกว่าถ้าถวายพระก็ได้นะเนี่ย เป็น เขาเรียกอะไรเนาะ ภาษาที่ฉันหลังเพลได้อะ ตำพอละเอียด น้ำพริกเราไม่ใช้น้ำตาล เราใช้ลำไย ชิมก็อร่อยแล้วอะ ใส่อีกหน่อยนะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกมะขามป้อมลำไย ทานด้วยกันนะคะ เมนูที่หนึ่ง